สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอการออกแบบสัญญาณไฟจราจร โดยวิธีพื้นฐาน Basic Principle นะครับ ตัวอย่างการออกแบบสัญญาณไฟจราจร จงออกแบบสัญญาณไฟจราจรที่ทางแยกณชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีปริมาณจราจรในชั่วโมงสูงสุด ในแต่ละทิศทางดังแสดงในรูป เป็นปริมาณของยวดยานขนาดรถโดยสารทั่วไป สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบ และอัตราการไหลของยวดยานที่จุดอิ่มตัวต่อช่องทางของรถทุกทิศทาง มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย วี พี เอช โดยกำหนดให้ยวดยานที่จะเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟนะครับ ต่อไปเป็นรายการคำนวณนะครับ หนึ่ง เลือกระบบสัญญาณไฟ เราจะพิจารณารถที่มุ่งสู่ทางทิศเหนือ มีปริมาณรถเลี้ยวขวาจำนวนทั้งหมด แปดสิบ คัน แปดสิบ คัน ในโจทย์ แปดสิบ คัน รถที่เลี้ยวขวามุ่งสู่ทางทิศเหนือนี้ครับ และมีรถทิศทางตรงกันข้ามจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ หกสิบ จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบ คัน เอามาจากตรงนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ หกสิบ ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ต่อไปหาผลคูณครับ ผลคูณของรถเลี้ยวขวาและรถที่วิ่งสวนทางนะครับ จะได้เท่ากับ แปดสิบ คูณกับ ห้าร้อยสิบ จะได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดร้อย ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ห้าหมื่น ของที่เราออกแบบถนนสองเลนนะครับ และดัง ดังนั้นจะมีรถที่เลี้ยวขวาสำหรับทิศทางนี้ ทำนองเดียวกันรถที่มุ่งสู่ทางทิศใต้ และทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก จะคำนวณดังรายการที่แสดงนะครับ และผลสรุปจะได้ว่ามีความจำเป็นที่จะกำหนดจำนวนสองเฟสและไม่มีเฟสเลี้ยวขวานะครับ เฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองนะครับ สอง เป็นรายการคำนวณค่าเทียบรถยนต์ส่วนบุคคลไปตรงนะครับ ยกตัวอย่างรถที่มุ่งสู่ทางทิศเหนือนะครับ รถตรงไปนะครับ จะได้เท่ากับ ห้าร้อย คูณกับ หนึ่ง คือรถส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่ง อีกอันหนึ่งคือค่า factor นะครับ จากตารางที่ สามจุดหนึ่ง รถตรงไปนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ จะได้เท่ากับ ห้าร้อย พี ซี พี เอช นะครับ สอง รถเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ จะได้เท่ากับ แปดสิบ คูณกับ หนึ่ง แล้วก็คูณกับค่า factor หนึ่งจุดหก รถเลี้ยวขวานะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พี ซี พี เอช นะครับ และ สาม คือรถที่เลี้ยวซ้ายนะครับ จะได้เท่ากับ หกสิบ คูณกับ หนึ่ง คูณกับค่า factor นะครับ ที่เลี้ยวซ้าย เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ได้เท่ากับ แปดสิบสี่ พี ซี พี เอช ในทำนองเดียวกันเราจะคำนวณ รถที่มุ่งสู่ทางทิศใต้ ทางทิศตะวันออก และทางทิศตะวันตก ดังรายการที่เราแสดงไว้นี่นะครับ ต่อไป สาม เราจะหาค่า Critical Lane Volume ซี แอล วี ยกตัวอย่างรถที่มุ่งสู่ทางทิศเหนือนะครับ รถที่เลี้ยวขวาจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พี ซี พี เอช พี แอล คือค่าที่ ที่เราคำนวณได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พี ซี พี เอช เนี่ยครับ ส่วนต่อไปคือรถตรงไปและเลี้ยวซ้ายนะครับ จะได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสอง พี ซี พี เอช พี แอล ค่าตรงนี้เราได้มาจากรถตรงไปครับ บวกกับรถที่เลี้ยวซ้ายนะครับ คือ ห้าร้อย บวกกับ แปดสิบสี่ บวกกันแล้วหารด้วย สอง ครับ จะได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสอง พี ซี พี เอช พี แอล และในทำนองเดียวกันนะครับ ค่า ค่าที่เราคำนวณนะครับ ในทางทิศตะวันตก ในทางทิศใต้ และทางทิศตะวันออกนะครับ จะทำรายการคำนวณเหมือนกับทางทางทิศเหนือนะครับ ดังรายการที่เราแสดงการคำนวณไว้นะครับ
ครับ ในส่วนที่สี่นะครับ คือการหาค่า วาย ที แล้วก็ เอ อาร์ จากสมการที่ สามจุดสองสอง และ สามจุดสองสาม นะครับ วาย ที คือระยะเวลาของไฟเหลืองนะครับ ส่วน เอ อาร์ คือ ระยะเวลาที่รถข้ามถนนในช่วงไฟแดงนะครับ ในการคำนวณนะครับ เราจะคำนวณไฟเหลืองนะครับ จากสมการที่ สามจุดสองสอง ของถนนสาย A นะครับ ถนนสาย A เราจะคำนวณได้ สองจุดแปดสอง วินาทีนะครับ ใช้จริง สาม วินาทีนะครับ ส่วน เอ อาร์ นะครับ เราจะเราคำจากการคำนวณนะครับ เราคำนวณได้ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ใช้จริง สอง นะครับ ในส่วนของในรายการคำนวณนะครับ สี่สิบ นะครับ มาจากนี่ครับ V ครับ speed สี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราก็ทำการแปลงค่านะครับ ให้เป็นวินาทีนะครับ ถนนสาย B ก็เช่นกันนะครับ คำนวณ คำนวณ วาย ที แล้วก็คำนวณ เอ อาร์ จากสูตรที่ สามจุดสอง แล้วก็ สามจุดสองสาม นะครับ ก็คำนวณก็จะได้ วาย ที เท่ากับ สองจุดสองแปด วินาที ใช้จริง สาม วินาทีนะครับ ส่วน เอ อาร์ คำนวณได้ หนึ่งจุดสามห้า ใช้จริง สอง วินาทีนะครับ ครับ ในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนที่ห้านะครับ คือคำนวณหาค่าระยะรอบที่น้อยที่สุดนะครับ คือก่อนที่เราจะคำนวณนะครับ เราก่อนที่เราจะคำนวณหาค่า C นะครับ เราต้องคำนวณหาค่า แอล ที ก่อนนะครับ โดย แอล ที นะครับ คือช่วงเวลาที่สูญเสียคือ loss time นะครับ คือเท่ากับผลรวมของ วาย ที บวกกับผลรวมของ เอ อาร์ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบ นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา แอล ที นะครับ มาแทนในสูตรในสมการที่ สองจุดสอง สามจุดสองสี่ นะครับ จากการคำนวณนะครับ เราก็จะได้ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ใช้จริง สามสิบ วินาทีนะครับ ครับ ในส่วนต่อมานะครับ คือ ในส่วนที่หกนะครับ หาค่าระยะเวลาไฟเขียวนะครับ คือ จี ที นะครับ คือก่อน ก่อนที่เราจะหาเราต้องหาระยะเวลาไฟเขียวในหนึ่งรอบนะครับ คือนำค่า C ลบกับ แอล ที นะครับ คือ สามสิบ ลบ สิบ นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็จะมาหาผลรวมของ ซี วี อ่า ซี แอล วี นะครับ ซี แอล วี อ่า ค่าที่ได้สองค่านะครับ มันคือค่าสูงสุดของรถที่มุ่งไปทางทิศเหนือและใต้ แล้วก็รถที่มุ่งไปทางทิศตะวันออกและตะวันตกนะครับ ก็จะรวมกันก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะมาคำนวณหาค่าระยะเวลาของไฟเขียวนะครับ จากการคำนวณนะครับ เราก็จะได้ สิบจุดสามสาม นะครับ ใช้จริง สิบเอ็ด นะครับ ในเฟสที่หนึ่งนะครับ ส่วนเฟสที่สองนะครับ ระยะเวลาไฟเขียวของเฟสสองก็จะได้ เก้าจุดหกหก ใช้จริงคือ สิบ วินาทีนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ คือ เจ็ด นะครับ ตรวจสอบระยะเวลาของคนเดินข้ามถนนนะครับ คือค่า พี จี ที นะครับ พี จี ที นะครับ เราหาจากในสมการที่ สามจุดสองห้า นะครับ ครับ พี จี ที ของเดินข้ามถนนถนนสาย B นะครับ จากการคำนวณนะครับได้ เก้าจุดห้า S นะครับ น้อยกว่า สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบเอ็ด ก็แสดงว่าค่าระยะเวลาของไฟเขียวของเฟสที่หนึ่งนะครับ ใช้ได้นะครับ ส่วน พี จี ที ของถนนสายสาย A นะครับ คำนวณมาได้ เก้าจุดห้า นะครับ น้อยกว่า สิบ จี ที ของเฟสที่สองนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีค่าน้อยกว่า สิบ